ตำนานญี่ปุ่น เสียงเคาะจากอีกฝั่งกำแพง เคมโนมยุโคโนโทบทนำมีอพาร์ตเมนต์เก่าแก่แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ชานเมืองโตเกียวสร้างขึ้น ตั้งแต่ยุคโคชวะตอนต้นตัวอาคารเสื่อมโทรมผนังบางเพียงพอที่จะได้ยินเสียงหายใจของห้องข้างๆ ในราคาค่าเช่าที่ถูกอย่างผิดปกติชาวบ้านมักเตือนกันว่า อย่าอยู่ห้องเบอร์ สองร้อยเจ็ด เพราะมีบางอย่างในผนังห้องนั้น เรื่องราวยูมานักศึกษาหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาโตเกียว เพื่อเรียนต่อเจอห้องพักที่เหมาะกับงบจำกัดนั่นคือ ห้อง สองร้อยเจ็ด ของอพาร์ตเมนต์ เค โอ เอ็ม โอ ไอ โซแม้จะรู้สึกแปลกใจที่เจ้าของห้องรีบให้เช่าทันทีที่เขาขอเขาก็คิดแค่ว่าเป็นโชคดีของตนคืนแรกผ่านไปเงียบสงบแต่นับจากคืนที่สองทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเวลาตีสามตรงเขาเริ่มได้ยิน เสียงเคาะจากกำแพงด้านขวา สั้นๆสามครั้งทุกคืน ไม่เคยพลาดก๊อกก๊อกก๊อกยุมลองเคาะตากอกกลับอย่างเล่นๆคืน ต่อมาเสียงเคาะกลับมาอีกแต่ครั้งนี้มีมากกว่านั้น เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆราวกับมีใครพูดว่า K A E S H I T E คืนมันมา ยูมาเริ่มฝันเห็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดกะลาสีมัธยมต้นหน้าซีดเผือด นั่งอยู่ในห้องที่มีเพียงไฟสีแดงสลัวเธอจ้องเขาเขม็งไม่พูดอะไรยกมือขึ้นแล้ว ชี้ไปที่กำแพงด้านขวา ตรงจุดที่มีเสียงเคาะเขาทนไม่ได้ตัดสินใจพังผนังเบาๆนั้นออกเองในคืนที่เจ็ดภายในกำแพงเขาพบ กล่องไม้เล็กๆ ถูกฝังไว้มีกระดาษอาคมเก่าๆ ปิดผนึกไว้เต็มเขาเปิดกล่องนั้น ภายในเป็นเศษเสื้อผ้านักเรียนหวีผมหักและกระดูกเด็กผู้หญิง ที่ยังห่อผ้าขาวเอาไว้คืนนั้น ไม่มีเสียงเคาะอีกต่อไปแต่ยูมะก็ไม่ตื่นอีกเลยตอนเช้าคนดูแลห้องเปิดประตูเข้าไปพบเขานอนแน่นิ่งดวงตาเบิกกว้างใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและข้างเตียง มีกล่องไม้นั้นเปิดอยู่แต่ของข้างใน หายไปแล้วคำเตือนของตำนานนี้ใครก็ตามที่เปิดผนึก จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของผนังนั้น เพื่อเก็บรักษาความลับต่อไป และเสียงเคาะจะเริ่มต้นอีกครั้งในห้อง สองร้อยเจ็ด สำหรับผู้เช่าคนถัดไป กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น